วันนี้ผมนี่คือในการ hao card channel ก็วันนี้เป็นการรีวิว hg หนึ่งต่อสี่สี่ Mighty Strike Freedom นะผมก็เป็นตัว ที่พัฒนามาจาก Strike Freedom ซึ่งมันพัฒนามาอย่างนี้ผมคือตัว Freedom เนาะมัน Strike Freedom ไหม Strike Freedom ก็เป็น Strike Freedom เอ่อ Type สองแล้วก็ค่อยเป็น Mighty Strike Freedom ก็ มันมีอะไรที่แตกต่างกันเยอะก็คือว่าเยอะนะ ตัวนี้บอกตรงเลยว่าโม ไม่เหมือนโมตัวเก่าของ hg ce Strike มันเขามีไอตัว ซี อี แต่เขามีก็แต่ซีรีส์เดียวกันนะ แต่ว่า โมเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย แต่โมเนี่ยจะคล้ายๆกับพวกซีรีส์ตั้งแต่ที่นี่ขึ้นไปอ่ะ ที่จะเป็นโมประมาณเนี้ย ประมาณนี้แต่ว่าเป็นเป็นโมแบบซีโมเดลเนาะก็คือจะมีตัวขยับมันจะแน่นขึ้นแล้วก็ไม่มีแผง พี ซี ซึ่งข้อดีแผง พี ซี ไม่มีแผง พี ซี ก็คือมันจะขยับได้แข็งแรง แต่ข้อเสียมีนะผมก็ผมก็กังวลใจอยู่ก็คือมันจะมันจะหักง่าย มันจะเหมือนของตัวตัสซิอะแต่ข้อเสียผมเจออย่างหนึ่งก็คือมันจะยืนยากนะเพราะว่าพวกซีเพราะว่าเหมือน พี ซี ไม่มีการยืดหยุ่นมันดีทำให้มันยืนง่ายนะสำหรับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่ว่าผมเพจซีผมชอบกว่าก็ค่อยว่ากัน คู่มือเคยให้ดูเนาะก็เนี่ยของตัวคีระ คลิปนี้จะนี่ของตัวคีระนี่นี่คือตัว fan art ตอนในใน fan art ในที่เขาโพสในใน Google นะตอนที่มีข่าวว่าจะมีตัวนั้นตอนนั้นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยนี่คือ fan art ของมันที่โผล่มา ก็ สวยงาม คุมเนี่ยคู่มือเปลี่ยนใหม่ คู่มือนี่เปลี่ยนใหม่ไม่เหมือนสมัยก่อนก็คือ คู่มือไม่ใช่กระดาษเป็นพับๆเหมือนเหมือนโบชัวโบชัวแบบไอ้พวกโบชัวต่างแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโบชัวแบบพับได้มีสองด้านนะไม่ใช่แล้วผมจะเป็นแบบหนังสือเลย ซึ่งหน้าท้ายก็คือวิธีการโพสท่าแล้วก็ประวัติเล่าๆแล้วก็วิธีการขยับสีมีอะไรมั่งอย่างเงี้ยผมก็หน้าหน้าอื่นๆก็คือแบบตัวต่อเนาะ ผมเปิดไม่ให้ดูไม่ครบนะแต่ก็ขออภัยด้วยแล้วก็คู่มือตรงนี้จะบอกแยกสีให้ชัดเจนเนาะ เผื่อใครสงสัยก็มีวิธีการต่อทำยังไง ยังไงอย่างเงี้ยผมวิธีการต่อ ก็ว่าโอเคตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแยกตัวนี้ออกมาก่อนนะผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกมาก่อน ผมซื้อฐานมาให้เพราะว่า ตอนนี้ไม่มีฐานนี่คือยืนลำบากมากผมลองยืนลำบากมาก ก็ออกมาแล้วก็เนี่ยยืนเห็นไหมผมมันยืนไม่อยู่ พยายามเอากล้องลงนะเนี่ยกล้องลงอันนี้ผมจะเห็นเงานิดนึงนะ ก็มันจะยืนไม่อยู่เพราะว่ามัน มันเหมือนมันไม่มี พี ซี แล้วทำให้พลาสติกมันจะแข็งมันมันจะต้านกันอะผมต้องยืนมันยืนไม่ค่อยได้ผมแล้วก็ ปีกก็หนักอยู่สมพอสมควร ปีกมันก็หนักด้วยเพราะทำให้การยืนลำบากแต่ก็ถือว่าไม่ยากนะแต่แต่ว่าพิงได้อยู่เออดีพิงได้ก็ ของนี่ให้มาถือว่าเยอะไหมก็เยอะ ก็มี B Saber เนาะอันนี้ผมถ่ายในคลิป short ไปแล้วเนาะก็ ค่อยว่ากันก็ผมจะโพสคลิป เออเลยเอาคลิปเนี่ยผมจะตอนคลิปนี้จะมีตรงช่วงบนอ่ะจะมีคลิป short ให้ดู ก็ดูอันนั้นได้นะผมก็ ดูต้นคลิปวิธีการโพสท่าของใส่นะแต่ใส่ไปคร่าวๆนะอันนี้ บอกตรงว่าบอกตรงนี้ว่าตัวนี้เปลี่ยนไปเยอะ มาก็มาดูของกันก็ผมจะเอากล้องลงหน่อยนะ ก็นี่ของก็ มันจะมีมือ มือตัวนี้ แม้มือไม่เหมือนเดิม Freedom ตัวเก่ามือจะเป็นแบบโลนๆตรงนี้จะไม่มีแบบเป็นร่องอะไร อันนี้ผมไม่ได้ตัดเส้นนะเขาจะไม่เห็นร่องสักหน่อย ก็มือก็คือเป็นมือแบนนะเป็นเป็นมือแบนแล้วก็ ให้มาสองก็มือกำหมัดที่ผมติดไว้ตัวตัวแล้วก็โล่โล่นี้จะเป็นเหมือนของ เหมือนของทั่วไปซึ่ง ผมว่าน่าจะเหมือนของไลซิ่งอยู่นะ ไลซิ่งเหมือนโล่อย่างนี้แบบไม่แน่ใจแต่ว่าโล่เนี้ยถ้าใครมีแนะนำว่าหาหาสักสองอันนะเพราะว่าเราจะทำท่าประกบดาบ เอาแบบกันสองข้างได้ซึ่งก็ดีแล้วก็ที่ส่วนนี้ของที่ส่วนเขาซึ่ง ตอนแรกตกใจนะให้เปลี่ยนเขาโอ้โหกลัวหัก ก็ให้นี้มาซึ่งบอกตรงๆเลยว่าโอ้โหสติกเกอร์ติดแล้วดู ดูไม่สวยอะต้องต้องจริงๆก็คือต้องต้องทาสีถ้าจะเอาสวยครับตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าดึงออกจากเขาอันแรกอะมันดึงยากนะแต่ว่าถ้าติดอย่างเงี้ยดึงออกง่ายแต่ไอ้เขาอันนั้นอะเหมือนตรงเนี้ยมวลมันเยอะกว่าไอ้ตัวเก่าไอ้ตัวไอ้ตัวข้างบนอะเนี่ยตัวเนี้ย พยายามยานออกนะเออให้ดูยานด้วย ตัวเนี้ยผมเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมให้ดูนะ เนี่ยเข่าตรงเนี้ย เห็นไหมผมจะมีรอยเป็นรอยแยกด้วยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้เหลืองๆอ่ะถ้าคุณจะเอาออกอ่ะคุณต้องหาไม้จิ้มฟันหรือไม่ก็หาอะไรสักอย่างอ่ะเอามาดันพลาสติก ตรงเนี้ยจะเป็นร่องเสียบข้างบนอ่ะถ้าใครเห็นนะร่องเสียบข้างบนตรงนี้ โอ้กล้องไม่โฟกัสเลย โอเคไม่โฟกัสไม่เป็นไรก็เนี่ยจะเป็นร่องเงี้ยจะเป็นเนี่ยไอ้เหลืองๆตรงนี้ทำให้ตอนติดอ่ะมันจะติดลำบาก แล้วก็มีดาบคาตานะมาให้ซึ่ง มันเป็นอาวุธที่เอาไว้ป้องกันเออป้องกันเอาไว้แบบผ่าพวก อาวุธกันบีมโล่กันบีมต่างๆอันนี้คือสามารถเอาไว้ต่อต้านได้ซึ่งมันมันเป็นสีดำแต่ว่าเป็นดำเงานะเห็นไหมจะมีคำเงาอยู่ แต่ก็เป็นดำเงาด้านๆหน่อยซึ่งถ้าใครเอาสีเอาแบบสวยๆนะก็คือทำสีเป็นเมทัลลิก สีดำเมทัลลิกก็ผมก็คือสีดำเป็นเหล็กอะ แล้วก็ paint ตรงนี้หน่อยเพราะตรงเนี้ยความจริงก็เป็นสีทองนะอันนี้เป็นสีแดงโล้นเลย ก็ก็คือบางพ่นได้อยู่ก็ไม่ยากนะความจริง ก็ถ้ามีสีก็ผมก็ทาได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้ทายาก ส่วนเขานี่บอกตรงว่าแข็งแรงกว่าตัวเก่า โห Strike Freedom ตัวเก่านี่คือผมเสียวเข่ามากแล้วก็หัว ขออนุญาตดึงเอาเอาของออกมาเลยกันนะ โอเค หัวเนี่ย เขาหนาขึ้นตัวเก่าเขาไม่หนาขนาดนี้ซึ่งไอ้เขาเก่าหักง่ายมากตอนนี้คือไม่ต้องกลัวเขาหักแต่ก็ระวังหน่อยนะผมเขานี่อาจจะหักได้อยู่ไอ้เรื่องเหลืองเนี่ยมีสิทธิ์หักเพราะว่าถ้าคนดึงออกไปอ่ะมีสิทธิ์หัก เนี่ยถ้าเราดึงออกอ่ะคุณต้องดึงตรงเนี้ยดึงแงะแงะตรงนี้ออกมาดันออกมาค่อยๆดันนะ ก็ติดได้ก็ผมดันให้ดูแล้วกัน ซึ่งต้องใช้ดาบของมันเองอ่ะดันให้หน่อย อ่าดันได้ละนี่ต้องดันอย่างนี้ หมดไปไหนวะ สักครู่นะผม โอเคเขาโอเคก็เมื่อกี้เข่าเลยผมเข่านี่เห็นไหมตรงเนี้ยมวลมันมันไม่หนาเท่าไหร่แต่ว่าก็มันใส่ยากก็พี่ใส่ก็คือใส่อย่างนี้ ก็ดึงใส่ตรงๆเลยผมเนี่ยเขา ก็เป็นเขาปล่อยบีมซึ่งวิธีอาตอนนี้ในเรื่องที่จะใช้คือต้องขออนุญาตท่านประธานก่อนที่จะใช้ตอนนี้ยิง เพราะว่าเหมือนจะรุนแรงมากมันก็อารมณ์เหมือนปืนตรงหัวของสองเซดับเบิลเซต้านะผมแล้วก็มาอันนี้ปืน ขออนุญาตเออปืนนี่ แต่ให้ดูวิธีเล่นของมันก่อนแล้วกัน ซึ่งผม quick shot ผมลืมทำนะคือ quick shot ก็คือดึงอันตรงนี้สไลด์ขึ้น ตัวนี้เป็นอันเนี้ยในผมลืมผมลืมสไลด์ก็คือสไลด์ขึ้นคือมันจะสไลด์อย่างเงี้ยผมลืมสไลด์ตอนทำตอนปืนคู่แต่ประกบกันก็วิธีใส่ก็คือ อย่างเงี้ยผม ประกบแล้วก็ผมไปประกบกันซึ่งอันเนี้ยดีหน่อยตัวเก่าอ่ะอันเนี้ยตอนที่เสียบมันจะหลุดเข้ามันเป็นอยู่ในนี้แค่คุณต้องแงะออกมาเออแล้วปืนนี่ดูสติกเกอร์สติกเกอร์ติดหน้ากลัวมากถ้าทำอย่างเงี้ยผมพูดตรงนะคุณแยกสีเถอะถ้าอ้าติดแค่ข้างๆอ่ะมันพอเข้าใจอันนี้ต้องติดข้างบนด้วยอ่ะเห็นไหมผมติดไม่สนิทเห็นไหมมันเป็นขาวๆอยู่ ซึ่งความจริงก็คือถ้าใครมีเป็นยาพ่นสีพ่นเถอะครับลำบากมากต้องตรงกลางเป็นสติกเกอร์สีฟ้า นี่ปืนก็คือเสียบเข้าไปอย่างนี้ เสียบเข้าไปนี่ เสียบแล้วก็มือกำหมัดขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกำหมัดกันนะ เออวิธีเปลี่ยนมือก็คือดึงออกมา แล้วก็เห็นไหมผมตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนโมอื่นเดี๋ยวผมเดี๋ยวช่วงจุกขยับนี่จะทำให้ดูนะเพราะว่า มันเป็นมันไม่เหมือนโมของตัวอื่นที่ผมเคยมี hg Gundam ผมเคยมีนะไม่ไม่มีโมนี้ผมไม่เคยมีโมนี้เท่าไหร่ก็ ค่าคล้ายๆกันเลยก็คือตัว Justice นะแล้วก็ตัว Destiny แต่ที่ผมเคยเคยเห็นก็คือพวก Rising อ่ะน่าจะโมเดลโมประมาณนี้อยู่ก็คือตัวขยับประมาณนี้ เป็นมาตรฐานของภาคนี้ผม ก็มือเนี่ยดึงออกมาผมแล้วก็ปืนเนี่ย ต้องใส่ร่องดีๆนะผมว่าใครไม่ใครไม่เป็นนี่คือจะใส่ผิดหน่อยคือข้อดีปืนนี้คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะปืนตกตอนจับเพราะว่ามันจะจับจับลึกมันจะถึงลึกข้างในก็คืออย่างนี้ เนี่ยสามารถจับลึกถึงข้างในก็คืออย่างนี้มันจับถึงตรงแกนตรงเนี้ยทำให้ตอนปืนอาจจะแต่ไม่โยกเยกแล้วเพราะว่ามันตรงนี้คำไม่พอดี ในปืนผมก็ ซึ่งตอนใส่ก็ระวังหน่อยนะผมเพราะว่าตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็ระวังหน่อยนะตอนหูตอนเล่นเพราะตรงนี้อ่ะตรงนี้จะหักง่ายอยู่ ซึ่งตอนผมติดอะผมจะไม่ผมจะไม่ค่อยหุบปืนนะเพราะว่ากลัวมันจะหลวม แต่ติดปืนต้องถอดมือซึ่งระวังตรงนี้หักนะผมตรงกำตรงที่กันมือเนี่ย อาจจะหักได้ ส่วน B Saber ก็เห็นไหมผม B Saber นี่จะเหมือนของ Justice นะ ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนตรงเนี้ยแล้วก็ เสียบ B Saber ซึ่ง B Saber สามารถใส่ในมือของตัว gundam ได้เลย ได้เลยทันทีก็คือ ไม่ต้องมาไม่ต้องเอามือกลางมามาเลยผม ไม่ต้องกางมือ ไม่ต้องถอดมือมาก็สามารถใส่ได้เลย นี่ใส่ได้เลยก็ ก็ใส่ได้เลย ก็มีอะไรผมก็ใส่ได้ แล้วก็ส่วนดาบคาตานะก็เช่นเดียวกันนะผมก็ว่ามันไม่มีส่วนอะไรที่ทำให้เสียบเข้าไม่ได้นะก็คือเสียบได้เลย ซึ่งมันจะหลวมๆหน่อย แต่ก็ไม่หลวมมากนะก็คือหลวมๆแต่ก็มีความแน่นๆ ซึ่งเราสามารถทำท่าจับดาบเหมือน เอส เท ได้นะ ซึ่งดาบนี้ก็คือดาบ เอส เท เนี่ยเอาตรงๆอ่ะ <laughs> เหมือน เอส เท เลย แล้วก็ลูกเล่นปืนตรงนี้นะ ปืนก็คือสามารถถอดตรงนี้มาแล้วกางออกมาแล้วเหมือนในคลิป แต่ไม่มีการสไลด์เหมือนตัว Rising นะ จะเป็นแค่การเอาปืนขึ้นเหมือนตัวเก่าเลย แต่ว่าโมปืนเนี่ย ไอ้ที่ใส่กระบังปืนเนี่ยจะเหมือนของตัว Freedom ร่างแรก แต่ว่าจะมีตรงเนี้ยติดกับปืนได้ คือมันจะมีไม่แง่ง มันจะมีแง่งเงี้ยแง่งแง่งเงี้ย ก็คือเอาไว้ติดปืนได้ผมเนี่ย ติดปืนอย่างนี้ ข้างหลังก็คือสามารถติด ข้างหลังก็คือติดได้เหมือนกัน ก็คือเหมือนตัว Freedom เลยเนี่ยติดอย่างเงี้ยผมเนี่ยเป็นปืนอย่างเงี้ยติดกัน อ่า เอาขึ้นหน่อยกัน เออผมก็ดูกล้องขึ้น ก็ข้างหลัง เออข้างหลังนี่คือ ผมก็ขอโทษทีนะ ผม คือตอนผมได้นี้มา มันมาช่วงประมาณพฤศจิเออไม่ใช่พฤศจิกายนนี่พฤษภาคมก็ก็ ประมาณปลายเดือนเนาะ แล้วผมลืมเอาตัว Freedom Strike Freedom ออกมาด้วย เพราะว่าผมถ่ายที่รังสิตนะ ผมไม่ถ่ายที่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 กำแพงเพชรทำให้ผมลืมเอาตัว Freedom มาทำให้ผมทำไอตัว ตัวไอ้นะไททูได้ เพราะว่าตรงนี้คุณคิดว่าเป็นอย่างใช่ไหมผมความจริงคือถอดมาได้ผมถอดมาปุ๊บ มันจะเป็นรูเหมือนกับตัว Freedom ร่างแรกฟรี Freedom ร่างแรกผมก็คือ โหถอดต้องถอดยากจริงๆนะความจริงก็ถอดยากแหละแต่ก็คือถ้าคุณถอดออกมา มันก็เป็นรูที่สามารถใส่ตัวปีกหลังของ Strike Freedom ได้ ซึ่งเอาเอา Strike Freedom มาเล่นกันได้นะ แต่คู่มือไม่ได้บอกไว้นะ แต่คราวนี้คือคือดึงชิ้นนี้ออกมาก็คือสามารถใส่ได้เลย เออก็ข้อเสียเนี่ยหัวเนี่ยจะหลวมมันหลวมเพราะว่าช่วงช่วงเนี้ยมันคือติดอ่ะมันผมก็ไม่ติดแน่นนะผมก็ติดแน่นนะแต่เหมือนมันไม่ค่อยลงซึ่งคือวิธีเอาแน่นๆนะคือมันต้องกดลงมันก็แน่นระดับหนึ่งซึ่งหัวคือขยับได้เสรีมากเลยนะ ขยับได้เสรี เสรีขยับได้เสรีมาก โอเคก็ส่วนโล่อันเนี้ยอันนี้ง่ายมากไม่เหมือนตัวเก่าตัวเก่าดึงยากตรงนี้คือดึงตรงนี้ออกมาของสีแดงใช่ไหมเสร็จแล้วคุณก็เอาโล่อันนี้ใส่ ใส่ผมก็ข้อมือมันสามารถดันอย่างนี้ออกมาได้ทำให้ องศาการกันทำท่ากันอ่ะมันมันง่ายกว่าตัวเก่า เดี๋ยวตอนผมกลับไปนู่นเดี๋ยวผมทำตัวเก่าตัวใหม่ให้ดูนะผม อันนี้แค่นี้ก่อนนี่ตัวเก่า ตัวใหม่ไหมโล่คือติดง่ายๆอย่างนี้เลย ดึงออกมาก็ดึงออกมาทางนี้แล้วก็ดึงตรงแผงแดงออกมาติดที่เดิม โอเคก็ดึงออกมาก่อนนะก็ ตัว ตัวของมันก็หมดแล้วนะผมก็ไม่มีอะไร ส่วนมาตัวยานมั่งยานนี่ เอ้ยเอ้ยผมให้ดูสติกเกอร์ลืมบอกเลยสติกเกอร์อันนี้คือส่วนยานซึ่งสติกเกอร์นี้จะต่างกว่าสติกเกอร์อันนู้นก็คือ มัน มันจะมันจะหนากว่าและแข็งแรงกว่าสติกเกอร์ซึ่งอันนี้ของหุบปีกนะซึ่งปีกมันสามารถกางได้อันนี้คุณเห็นไหมไอ้เรืองเรืองแสงอะ แล้วก็เออตัวนี้ผมลืมบอกเลย ตัวสีทองของตัวเนี้ยถ้าเอาไปใส่ถ้าเอาไปส่องกับ black light มันจะเกิดเป็นเงาเงาเรืองแสงขึ้นมาซึ่งอันนี้ชอบมากผมว่าถ้าผมซื้อ black light ผมจะมาทำอยู่ เออแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยคุณเห็นสติกเกอร์ตรงหัวไหมความจริงถ้าคุณไม่ซีเรียสนะไม่ต้องไม่ต้องติดก็ได้นะเพราะว่า หัวของ Freedom อ่ะมันแยกสีข้างบนมาให้แล้ว คุณเห็นคุณเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นสีใสของมันสี clear ของมันนะผมก็ถ้าใครไม่ซีเรียสที่ต้องมาใส่สติกเกอร์ลงหัวคุณไม่ต้องติดสติกเกอร์ก็ได้เพราะว่ามันมีสี clear ของมันอยู่แล้ว ซึ่งผมคิดว่าสวยกว่าติดสติกเกอร์เข้าไปนะ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องไม่ต้องซื้อมา ไม่ต้องซื้อดิไม่ต้องซื้อดิไม่ต้องมาเอามาติดเพราะว่ามัน เพราะว่ามันก็สีใสผมก็ชอบกว่าสีปกติโอเคขออนุญาตดึงออกมาก่อนนะเออแล้วก็อันนี้ดึงออกมาง่ายนะดึงเขาตัว ตัวนี้ออกมาง่ายใช่ไหมแกมจะหนากว่าตัวเก่า ทำให้มันดูแข็งแรงกว่าตัวเก่าเยอะ แต่ก็ตัวนี้ระวังเขาเหลืองมากกว่าเขาสีขาวนี่ก็ระวังนะถ้าถ้าติดถ้าโดนไม่ดีนี่คือหักได้นะผม ก็ไม่ควรข้อควรระวังอยู่ดีแล้วก็มาดูปีกต่อนะอันนี้มาต่อปีกปีกก็คือวิธีเล่นก็คือกางออกมาผมกางออกมาเหมือนคลิป short ออกมาไอคลิปต้นต้นคลิปนะผมก็ กางออกมาก็เล่นอย่างนี้เนาะ ซึ่งปีกตรงนี้มันจะมีลูกเล่นก็คือ ถ้าเราดึงตรงนี้ออกมา มันจะเป็นสติกเกอร์ที่เราติดที่ผมบอกเขาบอกไปกินนะจะมีลายสติกเกอร์ออกมา ซึ่งจะเป็นแนวนี้ อันนี้จำไม่ผิดนะ เอฟเฟกต์การความสามารถของมันก็คือเหมือนกัน beam แล้วก็มีระบบที่มันเหมือนปล่อยละอองแล้ว มันจะเป็นการ bomb bomb map แบบผมก็คือ bomb full map ก็คือศัตรูแถวนั้นอ่ะจะโดนทำลายทันที ก็ถือว่าโกงอะ ก็คือถ้าใครโดนละอองเม็ดๆของมันอะโอเคมาต่อไปที่ข้อทีผมก็ตอนนี้ปีกก็คือมันจะดึงสองที่นะก็คือดึงตรงนี้ตรงนี้ออกมาก็ขออนุญาตดึงหมดเลยนะก็ว่าเดี๋ยวเราถ่ายคลิปปิดก็ ดึงออกมาให้มันสวยๆไปเลยก็ดึงออกมาก็คือค่อยๆดึงนะผมก็ว่ามันจะมีสิทธิ์หักได้อยู่ แล้วก็ตรงเนี้ยเออสีทองทองเนี่ยตรงปีกเงี้ยปีกเล็กเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนสปริงนะผมก็คือถ้าเราดึงปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าล็อกของมันเองเนี่ยเข้าล็อกของมันเองตรงเนี้ย ซึ่งมันคล้ายๆเหมือนสปริงแต่ไม่ใช่สปริงนะก็คือเหมือนเฉยๆก็คือมันจะมีแบบเหมือนเข้าล็อกของมันแล้วมันเหมือนเฟืองอะเข้าล็อกของมันแล้วมันจะมันจะกางแล้วมันค้างไว้เลยก็อันนี้ผมว่าเป็น ลูกเล่นที่ดี ของตัวนี้แล้วก็ปีกเห็นไหมดึงออกมา ดึงปีกออกมาซึ่งลำบากขออนุญาตตัดนิดนึงนะผม โอเคนี่ออกมาแล้วก็ปีกจะเป็นสีอย่างเงี้ยก็มีความเรืองแสง ก็ความจริงไม่ไม่เอามาเป็นเหมือนตัวเอฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกต์นี่เป็นเหมือนพัสใส่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าสติกเกอร์เขาทำมาทำมาดีติดก็ง่ายผมคิดว่าไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ตอนดึงดึงปีกออกมาเนี่ยลำบากหน่อยดึงออกมานี่ลำบากหน่อย ก็ปีกก็กางอย่างนี้เนาะปีกของมันจะไม่ผิดมันจะกางอย่างนี้นะ และปีกอย่างนี้อ่ะผมว่าจะกางอย่างนี้จะไม่ผิดอะกางประมาณนี้ เอ๊ะกางก็ ฟึบฟึบ ปีกอย่างนี้โอเค กางให้มันเท่าเข้ากันก็ ฟึบ ฟึบ อืมโอเค นี่ประมาณนี้ผมปีกก็แล้วก็มีรูเนาะซึ่งรูสามารถใส่ Action Base ได้ก็ผมไปซื้อ Action Base เนาะ ก็รูสามารถใส่ได้นะรูก็คือใส่เป็นเหมือนปีกบิน อย่างนี้ได้ ขออนุญาตถอดนะเพราะว่าไม่ไม่อยากโพสอะไรมากก็ ปืนนี่ ไอ้ก็ตัวปืนนี่ก็คือระวังตรงสติกเกอร์ถ้าคนจับมากอาจจะทำให้สติกเกอร์มันลอกซึ่งถ้าใครซีเรียสนะทาสี ง่ายสุดผมก็คือพ่นสีใส่ง่ายสุดแล้วก็ตอนดึงปืนเนี่ยลองดึงออกเอามือออกเนี่ยตรงนี้แต่ลำบากหน่อยเพราะว่าเหมือนคุณจะดึงเอามือออกมันจะลำบาก แต่ก็มันก็ไม่ไม่ได้ยากเลยนะก็คือค่อยๆดึงมันก็จะออกมาแล้วซึ่งก็ระวังหักนะผมตรงนี้เนี่ยเอามาตรงนี้หัก ขออนุญาตเอาปืนออกก่อนเพราะผมไม่อยากใส่ปืนเยอะ ก็ถ้าพอนี่เดี๋ยวเอาจากคลิป ในครับภาพก็คือในคลิปช็อตผมเคยลงไปอ่ะก็ประมาณนั้นแหละผมก็ นี่ตัวนี้ ก็มาดูเรื่องของเรื่องที่ผมอยากรีวิวรีวิวตัวหลักก็คือ Acceleration ก็มาดูกันเลยนะ Acceleration ก็ตัวนี้หัวหมุนได้นะสองร้อยสิบขึ้นลงได้ ซ้ายขวาเป็นมาตรฐานนะ ซึ่งเยอะ ซึ่งงานญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ขยับได้เยอะเนาะ ก็ไม่ซีเรียสเรื่องตัวขยับเท่าไหร่ เพราะงานญี่ปุ่นจะขยับเยอะแล้ว เนี่ยของแขน แขนนี่สามารถไปข้างหน้าได้ แล้วก็ขึ้นได้ ลงได้ แล้วก็ไหล่นี่สามารถทำให้ขยับได้เยอะขึ้น ไหล่นี่คือขยับได้เยอะ เยอะไหม ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ประมาณได้ว่าโอเค แล้วก็มี bicep bicep หมุนได้ ศอกเป็นสองจุดสองจุดเป็น double joint นะ ก็สองจุด แล้วก็มีตัวขยับช่วงเนี้ย ซึ่งทำให้องศาการขยับมือมันจะสูงขึ้นกว่าปกติ มือหมุนได้นะเป็น ball joint ก็ขึ้นลงได้ เข้าออกได้ก็มีตรงเนี้ย เออ อันนี้ลืมไปว่าหลุดง่าย แต่ก็ไม่ไม่ก็เนี่ยเข้าออกได้เยอะ ออกกลับมาก่อน ก็หลุดง่ายก็ไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ค่อยซีเรียส ตรงนี้มันถ้าใครไม่ซีเรียสแต้มแต้มกาวให้มันแน่นๆได้นะผมเพราะว่าเราคงดึงแค่ตัวสีแดงเนาะ แต้มกาวให้มันแน่นเฉยผมไม่ต้องกาวแบบกาวให้มันให้มันอยู่ตลอดอะแบบกาวเฉยๆให้มันติดยึดนิดนึง แล้วก็ตัว ช่วงตัวขยับหมุนได้ผมช่วงล่างหมุนได้แล้วก็ ช่วงตรงนี้ถ้าใครดูในคู่มือนะมันจะขยับได้เยอะก็คือเนี่ยเยอะเลย ลงมาได้เยอะขึ้นได้เยอะ มันจะมีช่วงตัวขยับของมันเหมือนคล้ายๆเดตินี่อ่ะก็คือมันขยับได้เยอะกว่าปกติ ซึ่งตัวเก่าบอกเลยว่าขยับไม่ค่อยได้เพราะขยับมันเป็น ball joint นะอันนี้คือมันอยู่ข้างในก็ทำให้ขยับได้เยอะ ซ้ายขวาได้ เนี่ยมันซ้ายขวาได้นะเห็นไหมคุณเห็นไหมตัวมันซ้ายขวาได้แต่ตรงสีเนี่ยตรงนี้ขยับซ้ายขวาได้ก็โอเค ส่วนช่วงเอวก็ไม่มีอะไรมากของช่วงเอวก็คือ เออแบบก็คือหมุนได้เนาะที่ผมหมุนตอนแรกก็ช่วงขาขามี step การเล่นก็คือมันสามารถไปหน้าไปหลังได้นะซึ่งไม่เหมือนตัวเก่าตัวเก่าคือมันไม่สุด ขึ้นลงได้เยอะขึ้นมันมันกันได้เยอะแน่ เออแล้วก็นี่ขาเนี่ยมันจะมีแบบว่าสไลด์ลงเหมือนของ Figuarts แล้วผมก็คือมันมันสามารถสไลด์ลงได้จังหวะหนึ่งนะผมจังหวะหนึ่งเนี่ยจังหวะหนึ่งก็คืออย่างนี้ ซึ่งสองข้างก็คือสามารถขยับลงได้ ก็ถ้าถ้าถ้าปรับดีๆมันก็มันมันก็เท่ากันนะผมปรับดีๆหน่อย มันจะเหมือนของ Figuarts เลยไหมก็คล้ายๆของแล้วก็ขาหมุนได้ องศามันมันจะกว้างขึ้น ช่วงน่องบนหมุนได้นะผมก็คือขาหมุนได้แล้วก็เข่าเป็น double joint นะก็คือขยับได้เยอะ ซึ่งการการงอเข่าก็คือ เรียกว่าสามารถตั้งท่าแบบ ตั้งท่า เนี่ย ตั้งท่าแบบว่ากำลังเนี่ยแบบว่า รับคนอย่างเงี้ยเนี่ยทำท่าอย่างนี้ได้ถ้าถ้าปรับดีๆนะทำได้นะแต่ว่าอันนี้รีวิวแบบรวบรัดเนาะ ก็ เพราะของไปโพสท่าแบบขยับได้เยอะนะเพราะว่ากลัวหักเหมือนกัน ก็คือมันขยับได้เยอะผมตัวขยับลูกเล่นตรงเนี้ยก็คือสามารถขึ้นลงได้เนาะ แล้วก็ข้างหลังไม่มีอะไรปืนก็บอกไปแล้วแล้วก็ขาเท้านี่จะไม่เหมือนตัวเก่าเลยก็คือสามารถขึ้น แล้วก็ลงแต่มันลงได้เหมือนเดิมแต่ขึ้นจะมีการขึ้นนิดนึง ขึ้นลงได้แล้วก็หมุนได้แล้วก็มีซ้ายขวาได้นะแล้วก็ขยับได้กว้างขึ้นกว่าตัวเก่า ก็ตัวนี้ก็หมดแล้วกับตัว Mighty Strike Freedom ก็หมดแล้วกับตัวขยับ เดี๋ยวโพสท่าต่างๆนี่ผมจะทำคลิปสั้นๆให้ดูช่วงท้ายนะของ หรือใครอยากดูก็มาดูคลิปช็อปผมได้นะก็ทำลงไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยท่าโพสเนี่ยเอาดาบสมุเอาดาบซามูไรแล้วก็ติดบีเซเบอร์มาหน่อยโพส เออแล้วก็นี่ตอนนี้จบแล้วนะแต่พี่เออผมรู้วิธีบอกวิธีการใส่วิธีการใส่ตัวแผงหลังก็คือมันจะมีร่อง ร่องมันไม่ใช่รูเสียบนะมันคือการสไลด์ลงแบบตามร่องอ่ะจะมีตัวยึดตรงนี้ยึดตรงนี้ผมตัวยึดตรงเนี่ยตรงที่คุณเห็นนะจะมีตัวยึดอยู่ตัวยึดก็คือดึงใส่ให้มันแน่นๆนะ ซึ่งตรงนี้ก็ระวังว่าเราใส่ไม่ดีอาจจะหลุดได้นะก็ นี่ก็แล้วก็มีรูนะรูไว้ใส่ใส่ฐานก็สามารถใส่ได้ นี่ทำท่าแบบเหมือนในใน ทำท่าเหมือนในหน้าปก นี่ครับเหมือนในปกก็จบแล้วผมขออนุญาตจบแบบนี้นะก็ฝากกดใจและให้กดแชร์ได้ของคลิปหน้าคงเป็นแวนการ์ดแล้วก็เป็นทอยฮันเรื่อยๆแล้วก็มีการเปิดบล็อก ซี พี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอนาคตก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีผมบ๊ายบาย